พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะมาหนีเจ้า Rush ในเขาวงกตกันนะ
เย้
ครั้งที่แล้วเราหนีเจ้าซีกไปใช่ไหมซึ่งแบบไม่ค่อยมีความน่ากลัวเท่าไหร่ทุกคนครับมีแต่ความแหลกนะครับ
คิดแล้วก็อยากอัพคอมเลยนะเนี่ย
แต่ไม่มีตังค์
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะทุกค
เออใช
น
่
ใช่เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเจ้าตัว Rush นี่มันจะโหดแค่ไหนจะเก่งกับเจ้าตัวซีกก่อนหน้านี้หรือเปล่าไปดูกันเลยไป
ไป
ไปเลย
ว้าย และนี่ก็คือเจ้า Rush นะทุกคนครับนี่ยิ้มแฉ่งแบบนี้เลยแล้วก็แผ่นดินไหวด้วย
ฉันอยากลองถูกมันวิ่งไล่อ่ะเจ้ากบ
เดี๋ยวจะเปิดให้มันวิ่งไล่นะเราจะได้ดูว่ามันเร็วแค่ไหนนะสำหรับตัวนี้เอาล่ะทุกคนมาดูกันเลยเราลองวิ่งถอยออกมาเร็วเอาล่ะแม่
ไอ้
ไอ้ทำไมจอมืดเนี่ย
เอ้ยมืดเล
โอ้ยทำไมภาพเป็นแบบนี้
ย เฮ้ยอ่า
อ๋อนี่ไงวิ่งแล้วโอ้โหเรียนตายไปแล้ว
ไอ้
ไหลดูดีเร็วมากเลยทุกคนครับดูอ้าว ไอ้เหมือนเวลามีคนโดนมันจะเป็นจอสีดำแบบนี้ไง
มองไม่เห็นทางเลย
โอ้ไม่ดูดิทุกคนครับดูความเร็วนี่ไงจอมืดแบบนี้
โอ้
โอ
ย้จะรอดไหมเนี่ย
โอ้ยเรียบร้อยเป็นไงพวกนายมันเร็วไหมตัวนี้
คนเร็วมาก
สำหรับฉันนี่ก็เรียกว่าช้ามากเลยนะ
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเลยเจ้ากบฉันเร็วกว่าจริงๆนะเว้ย
เลิกขี่โมได้แล้วตัวนี้มันไวกว่านายเห็นเลยนี่
เร็วกว่าเต่านิดนึงเอาล่ะนะมาเตรียมตัวหนีก็ได้เลยนะทุกคนรอบแรกเราจะหนีแค่ตัวเดียวก่อนนะคะมาดูซิว่าจะรอดไหมถ้าเกิดว่ามันไล่เราไม่ได้เราก็จะเพิ่มไป2 3 4 ตัวไปเรื่อยๆนะและวิธีการผ่านนะพวกนายหนีตามฉันมานี่เลยตรงนี้จะมีประตูให้เราเข้าถ้าเกิดว่าเรามาถึงตรงนี้แสดงว่าเราผ่านนะเว้ยนี่
ก็เหมือนกับครั้งก่อนๆนี่นาจะเกิ
เฮ้ย
ด
ใช่แต่ว่าสัญลักษณ์นี่จะมีบอกนะถ้าเกิดว่าเราเดินมาแล้วเราเจอถังขยะนี่คือทางเข้าที่ถูกต้องถ้าเกิดว่าเราไม่เจอก็คือไม่ใช่ทางเข้าที่ถูกต้องนะ
อ๋อ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะลองมาหนีแบบใหม่กันทุกคนครับซึ่งก็คือเราจะเปิดให้มันไล่เราตรงนี้เลยนะพอมันวิ่งมาปุ๊บเราก็เริ่มหนีได้เลยเว้ย
โอ้ย ไอ้แบบนี้ก็กระชั้นชิดมากเลยอะดิ
งั้นฉันขอนำไปก่อนละกันนะเจ้ากบเจ้าเอเลี่ยน
อย่าไปมันนี่ก่อนเร็วมันจะไล่เราแบบกระชั้นชิดมากนะทางที่ดีคืออย่าเจอทางตันจะดีกว่านะถ้าเจอคือแบบจบเลยชีวิตนี้
โอ้ย
เฮ้ยแต่ฉันมีแผนนะเจ้ากบเจ้าเอเลี่ยน
เฮ้ยว่ามา
แผนนายคืออะไร
เราก็แยกกันไปสิ
อ๋อ
ถ้าเรารวมกันไปนะเราก็จะตายเป็นหมู่แต่ถ้าเราแยกกันไปเราก็จะตายทีละคนยังไงเล่า
เฮ้ยเออก็จริงนะจะเกิบ
แต่สรุปก็คือตายอยู่ดีใช่ไหมมาทุกคนครับเตรียมพร้อมพอฉันเปิดให้มันไล่แล้วพวกนายเห็นมันขยับตัวใช่ไหมก็เตรียมตัววิ่งกันได้เลย
เร็วเข้าเจ้ากบลุ้นเหลือเกิน
เออเสียวแล้วนี่
ให้ทำใจประมาณ5 ชั่วโมงไง
โอ้โห
ว้ายโอ้โหนานไป
ฉันว่ายืนจนหมดแรงแล้วล่ะเจ้ากบ
3 2 1เริ่มแล้วทุกคนวิ่งเลยไปเลย
ไปแล
เฮ้ยมาแล้ว
้ว
ไป
มาแล้วเฮ้ย เฮ้ยลาก่อนเจอกันบ๊ายบาย
ดูทุกคน วิ่งมาทางนี้
ต ใครทางมันเว้
ทางใครดักไว้
ย
เฮ้ยทำไมมันมืด
อ้าว
มีคนโดนโจมตี
อย่างเงี้ย เฮ้ยใครโดน
ฉันโดน
เฮ้ย
จะ
เฮ้ย
เอาล่ะมาดูซิว่าจะรอดกันไหมทุกคนตอนนี้คือนี่ไง
เฮ้ยฉลามเฮ้ยทางไหนวะทางไหนวะ
เอ้ยจะ Rush มาแล้วจะ
ทางนี้
Rush มาแล้วไอ้เอเลี่ยน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วฉันเจอทางออกแล้ว
เอามา เอเลี่ยนรอดมาทุกคน
เฮ้ยไปแล้ว
เอ้ย เอ้ยเจอแล
ไปเอา my god
้ว เฮ้ยเอาถังขยะกลับบ้านไปเล
เออแบกมาด้วยแบกมาแบกมา
ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งนี้ฉันจะเพิ่มเลเวลให้นะคือจะมี Rush สองตัวไอ้สองตัวเลยล่ะสองตัวเลยนะเว้ย
โอ้ย
<laughs> แค่สองตัวเองก็เหรอจะหยุดพวกฉันได้หรือยังไง
เออแค่นี้มันง่ายมากเลยนะ
พวกนายขี้โมเยอะพอเพก็ระวังเสียหน้านะเว้ย
นายห่วงตัวเองถึงจะเกิด
เออประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแน่
เอาล่ะทุกคนครับเดี๋ยวครั้งนี้นะเราจะให้พวกเราหนีมาประตูนี้ทุกคนครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ใส่ตรงนี้ซึ่งสัญลักษณ์ประตูนี้ทุกคนครับก็คือกลวยสีส้มอันนี้นะเดินมาเจอกลวยสีส้มคือทางที่ถูกต้องโอเคไปเริ่มหนีก็ได้เลย
รอบนี้ฉันอ่อนให้ฉันจะเป็นคนวิ่งคนท้ายสุดละกันนะ
อันนี้นายมาอยู่ตรงนี้เลยนี่ถ้านายจะอ่อนให้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
เออยืนตรงนั้นยืนตรงนั้นดูถ้าหย่อนให้อะ
เออ
<laughs> นี่ถ้าฉันยังรอดนี่แสดงว่าฉันโคตรเก่งเลยนะเว้
แต่ถ้าตายก็ไม่เกี่ยวนะเว้ย
ย
เอาล่ะนะเตรียมตัวแล้วทุกคนจะเปิดให้มันวิ่งไล่แล้วเตรียมตัว5 4 3 2 1เอาแล้วไป
เอ้
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยทางนี้
ยไปแล้
ไป
โอ้
ว
แล้ว
ยโอ้ยถูกทางไหมนี่โอ้ยทางตัน
ทางไหนดีทางไหนดีทางนี้
ทางตัน
ทางนี้ละกัน
โอ้ย โอ้ว้าว ว้าววันนี้
อ้าวเจ้ากบ
เออ
ฉลาม
ตี
เออไปทางไหนดี
ไอ้โอ้
โอ้ย
เฮ้ยเสียงโคตรดังเลย
โคตรสั่นเลย
ว้ายมาแล้วบนหอคอยบนหอคอยเดินขึ้นบน
ฉันอยู่หอคอยนะ
หอคอย
หอคอย
เฮ้ยพวกนายไปอยู่หอคอยกันแล้วแหละ
ว้าว เดินขึ้นบนหอคอยเลย
เฮ้ยนั่นไงเจ้ากบมันอยู่ข้างล่างเว้ย
ไปมาแล้ว
ไป
เฮ้ยเฮ้ยฉันเจอทางออกแล้ว
หนีแล้วนี่ฉันว่า
พวกนายโดนไล่หรือเปล่าวะ
ไอ้เงียบเลยว่ะตอนเนี้ย
ฝั่งฉันก็เงียบเหมือนกัน
ไอ้นี่ไง
เฮ้ยหวัดดีตรงนี้นี่
โอเครอดว่ะพวกนาย ไหนลองดูสัตว์ประหลาดดิติดบั๊กหรือเปล่านั่นไงอยู่ตรงนั้นเว้ย
เฮ้ย ไปอยู่ข้างบน
เออ
เฮ้ย
เหมือนขึ้นไปแล้วลงมาไม่ได้ดูดิ
โอ้ติดโอ้
อ้าว
เฮ้ย
ย
อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋ออีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
ติดบันได
ดูตรงนี้ อ๋อนี่ไงทุกคนครับทำอะไรมานี่เป็นไงล่ะโหต้องนั่งเท่ๆกันหน่อยอ่ะนี
เอ้ ยแอคหน่อย่แอคหน่อย
เก้าอี้นายจะหักไหมเนี่ยฉลามที่เมื่อกี้ทุกคนครับแล้วรอดนี่อาจจะเป็นเพราะว่าสัตว์ประหลาดมันติดบั๊กด้วยถือว่าเราโชคดีตรงนี้เลย
เออใช่
ครั้งนี้เราลองหนีไปว่า Rush 100 ตัวเลยไหมล่ะ
เฮ้ยคอมระเบิดแน่ๆเลย
เราลองแบบว่า Rush สัก10 ตัวก่อนไหมล่ะ
เออ10 ตัวก็น่าจะไหวอยู่นะฉันว่า
เฮ้ยแต่ฉันว่าเราควรเอารัดเข้าไปใส่ไว้ในเขาวงกตด้วยนะเว้ย
ก็ได้เดี๋ยวใส่ให้ทั่วเขามากดเลย10 ตัวโอเคไหมเตรียมตัวดูได้ว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนแล้วนายทำอะไรของนายวันนี้
ฉันกำลังใช้เวทมนต์เก้าอี้ลอยฟ้าน่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ระวังเลือดลงหัวนะแล้วทุกคนครับนี่เอาละใส่เขาวงกตเลยตัวที่1ตรงนี้ตัวที่2ตรงนี้นะครับ
โอ้ยเขาวงกตก็ไม่ใหญ่นะเนี่ยสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลย
7
เออ
8
อันตราย
โอเค9ตัวแล้วตัวสุดท้าย10
ถ้าเป็นอย่างนี้วิ่งไปทางไหนก็เจอแน่นอน
เออ
ใช่ เจอแน่นอนวิ่งไปทางไหนก็เจอสัญลักษณ์ก็คือเครื่องซักผ้านะทุกคนครับแบบผ่านมาปุ๊บก็ซักผ้าเลยเพิ่มความสะอาดในร่างกาย
เฮ้ยฉันว่าเราคงต้องซักตัวเองแล้วแหละเพราะว่าเราไม่มีเสื้อผ้า
ใช่ถลกหนังแล้วซักเลย
ไว้
มาดูซิว่าจะรอดสักกี่วินาทีนะครับ
พวกนายน่ะสามารถตามฉันมาได้แต่ถ้าตายก็อย่าโทษฉันนะเว้ย
ไปดิไปดิไปเล
โอ้ น่ากลัวมาก
ย
ตามมาเลย
ไอ้
ว้าย
โอ้ย
ว้าย
มาแล้วโอเคโอเคตายแล้ว
โอ้ยฉลามโดน
โอเคตายแล้ว
โอเค
ฉลามโดนคนแรก
อ่า
โอ้ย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 โอ้โหเลือดสาด
โอ้ยจะกรอบจะกว่า
โอ้ย โอ้ยทางตัน โอ้ยโอ้โหนี่เราโอ้โหเรียบร้อยฉันโดนด้วย ฉันลดปริมาณ Rush เหลือ5ตัวนะแต่ว่าครั้งนี้คือไม่ให้มันรอนะคะว่ากดแล้วมันยากเกินไปไอ้นั่นมันเหมือนเราเดินหามันนะแล้วเราก็โดนโจมตีอย่างง่ายดาย
เอ้ยเลี้ยวโค้งแรกฉันก็ตายทันทีเลยเจ้ากบเจ้าเอเลี่ยน
งั้นไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงทุกคนครับไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะรอดไหมขอแบบนี้นานๆหน่อยนะคลิปจะได้ยาวๆหน่อย
ได้ได้ได้
Warm up warm up เอ้
เฮ้ย warm ด้วย
เอ๊ะเฮบ
ยนี่
แวม
ย่า
เฮบ
แวม
เฮบ
ฮึบ
โอ้ย
warm up
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
warm
นี่แน่
โอ้ย
warm
warm up warm up
เอาว่าไป
warm
warm แขน
ว่าไป
ตีหัว
ว่า
นี่แน่
warm up
ไป
โอ้โหน่าหลอนมากเอเลี่ยนเตรียมตัวเลยทุกคนครับวิ่งสุดชีวิตเท่าที่มีมาดู
มายังนะ
โอ้
โอ้ยอะไร
โอ้
โอ้
ยโอ้ยเร็วมากกระโดดกระโดดด้วยกระโดดด้วย
ย
เน่เน่
กระโดดเพิ่มความเร็วกระโดดเพิ่มความเร็ว
จำ ไปทางไหนได้ดีเฮ้ยทางตัน
เอ้ย
โอ้ย
ทางตัน
ไม่
เฮ้ย
ฉันรู้สึกเหมือนพวกมันติดกำแพงเลยอ่ะเจ้ากบ
เฮ้ยเออ
โอ้ยว่าเสียงเงียบมาไหนเดินไปโดนไหนเอ้ย
เฮ้ยเออ
ไม่ติดแล้ว
มันหลุดแล้วมันหลุดเต้มันหลุดเต้
เอ้ยฉันตามมาอยู่
โอ้ยโอ้
ไอ้
ยโอ้แสบคอมาแล้ว
พวกนายอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ทางตา
โอ้ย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 อย่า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  โอ้เรียบร้อยมีคนโดน
เฮ้ยใครตาย
ฉลามน่าจะตาย
ฉันเอง
เฮ้ย
ทางนี้
พวกมันกำลังไล่ตามพวกนายไปแบบติดๆเลยเว้ย
ภาพสั่นมาก
โอ้ยภาพสั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ฉันเดินทางออกแล้วฉันผ่านอันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนครับดูด้านหลังเราสิเหล่ากองทัพ
เฮ้ย
Rush
ไอ้นี่มันเยอะเกินไปนะเว้ยเจ้ากบ
จะรอดไหมเนี่ย
ในเมื่อ Rush มีเยอะขนาดนี้เราสามารถใช้อาวุธได้นะทุกคนครับวันนี้ผมจะใช้นี่เลยไม่เปิดไฟ
เออเน่เน่เน่
เออ
เน่
เคไปดูซิว่าเราจะรอดไหมเริ่ม
ไปกันเลยนี่
เริ่มเล ย อย่าจงเผาไฟ
โอ้โห โอ้โหไม่ตัวเอง
โอ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าจะรอดไหมแลม
มาเรีย
ไป ไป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 
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยนี่แน่
เผาเลยเผาเลย
เผาไว้เผาไว้ยิง
เผาไว้เผาไว้
ไอ้เผาฉันทำไมเนี่ย
โอ้ย เผาฉลามหอมเลยไม่มาแล้ว
มาแล้ว โอ้ย
ยิงไป
โอ้ยโอ้ยจะถูกไดเผาตาย
โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ยคิดถูกไหมเนี่ยปืนเผามาโอ้ทางตันด้วยโอ้โหเรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปืนไฟไม่เหมาะกับเขาวงกตนะครับ
ใช่นอกจากจะไม่ทำร้ายเจ้ารัฐได้แล้วยังทำร้ายตัวเองอีกโอ้ย
พวกนายถือปืนไฟแล้ววิ่งนำและหันมายิงข้างหลังที่ยิงฉันเต็มๆเลย
หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยครั้งหน้าอยากให้หนีตัวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
เมื่อกี้กินฉลามอย่างหอมเลย
ว่าวิ่งไปได้กินฉลามไปหอมมากเอาย่างอีกทีดิย่างอีกทีดิ
อ่ะ ขออีกทีนี่
นี่แน่
หอม
ขออีกทีขออีกทีนี่
โอ้โหหอมมาก
นี่แน่
โอ้โห
เนี่ย